ทับทิมกรอบก็จะเป็นสมหวังหั่นเต๋า เอาไปคลุกกับสีผสมอาหาร คลุกกันให้ได้สีที่เราต้องการสวยงาม พอได้สีที่เราต้องการแล้วก็ใส่แป้งมันลงไป ประมาณห้าร้อยกรัม คลุกในตัวสมหวังที่ผสมสีไปแล้ว ค่อยๆคลุก ค่อยๆตะล่อม ตะล่อมเบาๆ คลุกให้ทั่ว ให้แป้งมันเกาะสมหวังให้ทั่ว คลุกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อน สีแดงๆที่ติดอยู่ก็คือให้มันได้ ให้สีขาวมันเคลือบสีแดงอะ ที่เราคลุกไว้แล้วอะ ค่อยๆตะล่อม ค่อยๆคุเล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 เข้าไป เอาให้มันทั่ว เอาให้มันได้ตามสีที่เราต้องการ เมื่อได้แล้วก็มาผสมแป้งถั่วเขียวหรือแป้งสลิ่ม แป้งสลิ่มถ้วยครึ่ง แล้วก็น้ำสามถ้วย ยังไม่ต้องเปิดไฟ คนน้ำกับแป้งเนี่ย ให้เข้ากันก่อน ใช้วิธีถ้าเปิดไฟไปแล้วแล้วคน มันจะทำให้แป้งเป็นเม็ดตีแล้วไม่เนียนสวย พยายามคน เมื่อคนแป้งกับน้ำผสมเข้ากันแล้วก็เปิดไฟ คนไปเรื่อยๆ เปิดไฟค่อนอ่อน คนไป ไม่ให้แป้งติดก้นกระทะ เมื่อได้ที่ประมาณนี้แล้วก็ให้แป้งสุกใส ขูดขอบขอบขูดข้างๆ ให้วนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อย่าวนซ้ายทีขวาที ถ้าซ้ายก็ไปทางซ้ายเลย ถ้าขวาก็ไปทางขวาเลยทีเดียว ผลเมื่อแป้งสุกใสแล้วก็พร้อมที่จะหยอดลงเพื่อกดเป็นเส้นขึ้นมา แล้วก็มีพิมพ์หยอด ตักไปสักสามทัพพี แล้วก็กด ส่วนน้ำก็รองน้ำไว้เป็นน้ำเย็นที่ผสมน้ำแข็ง แต่ต้องเป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้ว ไม่งั้นถ้ากดสลิมลงไปเนี่ย สลิ่มจะไปเกาะน้ำแข็ง ค่อยๆกดไป ให้มันลงไปข้างล่าง เมื่อกดไปแล้วก็พยายามเอามือเนี่ย ไปเขี่ยเส้นด้วยข้างล่างเนี่ย เพราะเส้นมันจะได้ไม่ติดกัน เมื่อเขี่ยแล้วก็จะได้เส้นประมาณนี้ เป็นสีเขียว สีบานเย็น สีฟ้า เป็นสีที่เราต้องการเลย อันนี้มาดูคนกดแป้งสลิ่ม <laughs> หน้าตาก็ได้พอประมาณนี้ละครับ แล้วก็เอากระชอนที่มีรูมารองไว้ อ่ะนี่เนี่ยเนี่ยคนทำอีกรอบนึง <laughs> ใส่สีผิดสูตรไปหน่อย <laughs> ขอร้อนละ ทีนี้ก็มาถึงวิธีชิมและมาชิม เราใส่กล่องให้ลูกค้าก็ประมาณเนี้ย หน้าตาประมาณเนี้ย กล่องละสามสิบบาท มีอะไรบ้าง มีทับทิมกรอบ มีสลิ่ม แล้วก็มี อันนี้เป็นกะทิอบควันเทียน เป็นน้ำเชื่อมนะครับ เอาไว้ราด ใส่น้ำแข็งแล้วก็ราด หน้าตาก็จะประมาณเนี้ยครับผม เวลาเสิร์ฟลูกค้าเราก็จะเสิร์ฟแพคเกจจิ้งแบบนี้ <laughs> ทีนี้ก็ใส่น้ำแข็งลงไป เทกะทิอบควันเทียนลงไป โอ้หอมมากเลย หอมกะทิอบควันเทียนครับ ขนมไทยแท้ก็ต้องมีกะทิอบควันเทียน กินแล้วในหน้าร้อนหรือหน้าไหนๆกินแล้วมันจะรู้สึกสดชื่น สดชื่นนะพอใส่กะทิเข้าไปในน้ำเชื่อมน้ำตาลใส่น้ำน้ำแข็งแล้วกะทิอบควันเทียนก็จะกลายเป็นสีขาว อืมอืมต้องบอกว่าหอมมากๆ รสชาติดีมากๆ สายหวานนะครับ คนชอบหวานก็กินได้เลย กินได้ตลอด หอมกะทิอบควันเทียน ขาวข้นหวานมัน สีสวยสด